สวัสดีจ้า วันนี้ป้าแมว มาเก็บใบชำฉากับป้าเขียวอีกแล้วค่ะนู่นนะคะ อยู่ข้างล่างเลย ลึกห้าเมตรเหมือนกันนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะใบชำฉาเนี่ยมันถามว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็ถามป้าแมวถ้าทางจะเก็บง่ายเนาะใบชำฉานะคะ ไม่ได้เก็บง่ายๆ แบบไม่ใช่แบบไม่ได้กวาดกวาด ไม่ได้กวาดกวาดแบบเลยนะคะ เอฟ ซี เราต้องมาลื้อ มาลื้อหญ้าออกก่อนนะคะ เพราะว่าหญ้าเนี่ยเขา เขาทับใบชำฉาไว้นะคะ เนี่ยป้าแมวก็ลื้อหญ้าพวก เออ เรียกเออเขาเครืออะไรสักอย่างเนี่ยนะแล้วป้าแมวก็ลื้อออกอย่างนั้นนะคะเนี่ยลื้อออกไปก่อนแล้วก็ มาค่อยๆกวาดกวาดเก็บนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นคลองทั้งหมดนะคะนี่เป็นคลองใหญ่ คลองใหญ่เนี่ยป้าแมวค่อยๆไต่ลงไปหาป้าเขียวนะคะเนี่ยมันเป็นคลองใหญ่เลย ข้างล่างน้ำเหลือนิดเดียว ข้างบนเนี่ย แต่ก่อนนะคะน้ำมันจะท่วมมาเต็ม จนถึงปากท่อนู่นเลยค่ะเนี่ยนะน้ำมันจะท่วมมาถึงนู่นเลยค่ะนี่น้ำมันก็เริ่มลด มันแห้งค่ะ แห้ง อันนี้ก็ใบช้ำฉานี่นะคะ ดูต้นใบช้ำฉานะ นี่นะคะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากเลยนี่นะคะ สามคนโอบสี่คนโอบอะค่ะ มันอันนี้คือหนึ่งปีอะค่ะ ที่เขา ฝนตกมาอะไรมาคือหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีถึงสองปีป้าแมวก็เพิ่งมาเก็บนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะ ตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ป้าแมวมาเก็บนะคะ เนี่ยมันก็ทับชั้นเป็นลักษณะเนี่ยค่ะเนี่ยนะคะ ทับชั้นเลยนี่ป้าแมวก็ กวาดนะคะ ก็ต้องเดี๋ยวต้องเอาเนี่ย ดึงหญ้าแบบนี้ออกก่อนเนี่ยดึงหญ้าเสร็จแล้วก็เอามากองกองไว้แบบนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ แล้วก็มากวาด ถามว่าทำไมต้องมากวาดแบบนี้ล่ะป้าแมวอันที่ กวาดง่ายๆทำไมไม่เอา เพราะว่าตรงป้าแมวที่เลือกตรงที่ เป็นคลองเนี่ย อันนี้เป็นของคลองสาธารณะนะป้าแมวไม่ได้ไปลัก เก็บของใครนะคะ เป็นคลองสาธารณะป้าแมวก็มาขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะคะ นี่เป็นเป็นคลองสาธารณะจ้ะ ก็มาเก็บ มาเอามาไปแบ่งปันไปขายให้ เอฟ ซี นะคะเนี่ยนะ ค่ะ ในคลองเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งที่ว่าหนึ่ง มันมีหอยปูกุ้งปูปลาที่ตายแล้วนะ ตายแล้วตอนที่น้ำมันซัดมาคือเขาก็ ปลาเล็กปลาน้อยเขาก็ตายมันก็ทับถมอยู่ในใบช้ำฉาของเรานี่แหละค่ะ สารอาหารมันก็เกิดไปกับใบช้ำฉาที่เราไปปลูกต้นบอนบอนด่างๆอะค่ะชอบชอบ สารอาหารแบบนี้นะคะ เอฟ ซี สารอาหารแบบใบช้ำฉาเนี่ย
โอ้เนาะฝรั่งเต็มปาก
อืมอืม นี่นะคะชอบแบบนี้ค่ะที่เขา ที่กุ้งหอยปูปลาเขาก็มีแคลเซียม
มันมันจะไหลมาทับถมกัน
แคลเซียม ใช่ใช่นี่ป้าเขียวกวาดแล้วนะคะเนี่ยนะนี่ป้าเขียวกวาดมาแล้วค่ะนี่นะคะกวาดมาเป็นแบบนี้ค่ะกวาดเสร็จแล้วเราก็เอาไป
เป็นปี
เอาไปใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ไปเลือกขายให้ เอฟ ซี นะคะ
ไปตากแดดอีกที
กุ้งหอยปูปลาเป็นแคลเซียมพี่เขียว
อืม
ทำให้รากบอนอ่ะมันเจริญเติบโตเร็วที่ยิ่งที่เป็นบอนด่าง บอนด่างบอนบอนป้ายบอน และถ้าบอนกัดสี เอฟ ซี จะโตเร็วแล้วก็จะสวยสดงดงามค่ะ เอฟ ซี ลองเอาไปปลูกนะคะลองเอาไปเลยป้าแมวไม่ได้เชียร์นะคะหรือ เอฟ ซี ลองไปเก็บดูก็ได้นะคะขอให้เก็บค่ะบ้านใครที่มีหอยทากแบบนี้นะคะแบบนี้นะบางท่านก็บอกว่าป้าแมว หอยทากบ้านฉันเยอะแยะเลยป้าแมวก็ไปซื้อยา โรยข้างๆข้างๆข้างๆตู้บอนบ้างหรือ ข้างๆขอบกระถางเราบ้างนะคะเดี๋ยวเขาก็ไปกินยาเขาก็เสียชีวิตไปเองนะคะหอยทากเนาะไม่งั้นเขาก็จะไปเกาะกินตามใบบอนของเราค่ะมันจะหายหมดเลยนี่นะคะป้าเขียวก็คุยคุยแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยเนาะ นี่นะคะเป็นเป็นมันเป็น
เป็นชั้น ชั้น
มันเป็นชั้นๆเลยค่ะเนี่ยค่ะใบช้ำฉาทั้งหมดเลยจ้ะ
อืม
ก็เอาไปตากอีกทีนึง
ที่มันไหลมาทับถมกัน
อืม แล้วก็ไปตากอีกทีนึงแล้วก็เอาไปขายให้ เอฟ ซี นะคะ ถ้าเป็นบอนด่างค่ะแบบนี้จะดีมาก เพราะว่าเขาได้สารอาหารได้แคลเซียมค่ะ เอฟ ซี ยิ่งบอนกัดสียิ่งสวยค่ะใบเขาจะใหญ่ ใหญ่มากๆเลยค่ะนี่ค่ะเป็นเป็นเป็นปุ๋ยที่ดีไม่ต้องผสมอะไรแล้วค่ะป้าแมวตั้งแต่แต่ก่อนก็เคยผสมมานะคะแต่นี้ป้าแมวใช้แต่ ไอ้ต้นนี้เราใช้น้ำซาวข้าวที่เหลือ ก็ฉีดบ้างเป็นครั้งคราวนะคะน้ำซาวข้าวเนาะ นี่นะคะของป้าแมวไม่มีไม่มี อ่าไม่มีอะไรนะป้าเขียวที่มันเป็นขอบใบไม่ไหม้อะ
อ๋อ ลา
จ้ะลาลาสนิมของป้าแมวไม่มีนะคะบางท่านป้าแมวของฉันเป็นราสนิมราสนิมเดี๋ยวต้องเอาไปเอาไปขอดูตัวอย่างยาที่บ้านป้าเขียวนะคะเอาไปฉีดพ่นได้เลยนะคะเป็นเป็นยาแก้เชื้อรา ใบสนิมค่ะที่แบบออกขอบใบไม่ไหม้นะจ๊ะยังไง เอฟ ซี โทรหาป้าเขียวเนาะ โทรหาป้าเขียวนะคะอันนี้ใบช้ำฉาเนี่ย ป้าแมวกับป้าเขียวขายโลละยี่สิบบาทนะคะ สี่กิโลห้ากิโลค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาทถ้าเป็นปลายทางขออยู่ที่สิบโลขึ้นไปจ้ะ ค่ะเอาป้าเขียวฝากเบอร์หน่อยจ้ะ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดศูนย์สี่ค่ะ
นี่นะคะเบอร์ป้าเขียวนะคะเบอร์ป้าแมว ศูนย์เก้าสามสองแปดหกหนึ่งหนึ่งแปดเก้านะคะค่ะโทรได้สองเบอร์นะคะเบอร์ป้าแมวเนาะเดี๋ยวก็ป้าแมวก็จะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปทั้งป้าแมวและป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี ถ้าชอบ ใบช้ำฉาก็โทรหาป้าแมวกับป้าเขียวค่ะแม่น้องม่อนเขาก็เก็บแล้วนะคะตอนนี้แม่ป้าแมวก็แนะนำให้แม่น้องม่อนอ่ะให้พ่อเขาไปเก็บจะได้มีสร้างรายได้แล้วก็ช่วยเหลือน้องม่อนแล้วก็ช่วยเหลือลูกๆในครอบครัวได้เนาะเขาพากันไปเก็บ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ป้าแมวจะช่วย ทุกท่านนะคะแต่แม้บางท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทางบ้านอ่ะ อย่าเห็นว่าใบช้ำฉาเนี่ยไม่มีคุณค่านะคะมีคุณค่าค่ะ เอฟ ซี ลองโพสต์ไปเรื่อยๆโพสต์เข้า Facebook โพสต์เข้า ไลน์ นะคะโพสต์ไปเลยค่ะ ใบช้ำฉาบ้านฉันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างที่ป้าแมวอธิบายให้ฟังนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เอาไปทำการค้าขายได้นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ลองลองทำดูนะป้าแมวก็สนับสนุนทุกท่านนะคะ ค่ะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งฝากป้าแมวมาบอก จำเบอร์ไม่ได้ไม่ได้จดมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ลงคลิปป้าเขียวจะบอกให้ว่าเขามีบอนสีขายนะก็อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งป้าแมวก็ช่วยโฆษณาให้นะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับป้าเขียวนะคะ แล้วก็ ใบช้ำฉาเนาะถ้าชอบใบช้ำฉาป้าแมวก็ป้าเขียวก็โทรหาป้าแมวก็ป้าเขียวนะคะ
บอนสีก็ยังขายอยู่
จะบอนสีเย็นนี้เย็นนี้จะทำ YouTube ให้ป้าเขียวค่ะ ถ้าช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแมว ตลาดบอนสีแปดแปดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าแมวบ้างค่ะ กดหัวในโป้มือ ถูกใจให้ป้าแมวบ้างนะคะ เอฟ ซี ป้าเขียวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน
<laughs> บ๊ายบายจ้า